ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาเลยครับ
มื้อนี้เรามาเยี่ยมยามพ่อปอมจ้ะ ป้าพี่น้องเบิ่งปลาไหล
เอาใส่เข้าไปเย้าตัวหน่อยเด้อมันจะไปขอบัง
ก็สิแหย่ใส่เลย
<laughs> ใส่แล้วก็คน
คนเล่นบ่ นี่สามตัวใหญ่แต่เด้
คนละพอแล้วเดี๋ยวมันก็ของมันเอง
ออกไปน่ะ ระวังไฟถึง จ้าสวัสดีจ้าพ่อปอม
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาเลยครับ
มื้อนี้เรามาเยี่ยมยามพ่อปอมจ้ะ
หลังจากใส่บังมาแล้ว
เพราะว่า ของอาจารย์มาท่านยามเด้อครับ
<laughs>
ป้าพี่น้องเบิ่งปลาไหล
เอาใส่เข้าไปเย้าตัวหน่อยเด้อมันจะไปขอบัง อาจารย์มึงเอาเลยว่ามันบังดำบ่ได้เอาบังขาว อาจารย์อ่านเลยว่า บังหนึ่งมันจะได้จักตัว
โอ้อ่านบ่ออก
<laughs> อ่านบอกใส่เข้าไป นี่นะครับคือปลาไหลมูนี่เฮากะ ไปใส่เบ็ด
พอแล้ว
พอแล้วเด้อ
ซ้ำไว้เอาอีก
มันสิเหลือบังอ่ะแล้ว
มันสิเหลือบัง
แม่นบ่
บังเขามีบังเดียวจำกัด
ยันเหลือนี่ล่ะอันนี้ไออาจารย์ไปเห็นจัดการเด้อครับผม
ครับผม
เดี๋ยวผมจะตำเชียงตำยังมาถาม
สิลามเนาะพ่อปอม
อาจารย์นี่
งามงาม ไปแล้วครับผมสิก่อน คั่วก่อนพี่น้องสิ
สอนตัวปลาไหลนะจ๊ะ สวยๆเลย
สวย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 
เดี๋ยวให้เพิ่นคั่วกันจ้ะ จั่งค่อยมาเบิ่งนำกันจ้ะพ่อปอมแล้วก็สิตำเครื่องแล้วจ้ะเบิ่น ใส่หยังแหน่พ่อ
แม่นแล้วครับ ปกติแล้วเขาต้องตำบักพริกก่อนดิ นี่ละ แต่ว่าบ่จำเป็นต้องไปตำแหลกเลยเพราะว่าเขาหลาม
ครับแหลกมันเผ็ดมันบ่พ่อ
ตำซ้ำนี่ครับผม แม่นมันจะสลายตัวเกินไปพวด
มันเผ็ดเสียง
<laughs>
เออ
เนี่ยเอาซ้ำนี่พอครับ
เอาพอไปเปีย
บัดนี้เขา แม่นเขาใส่หอมแดงนี่บ่
หอมแดง สูตรล้ำบ่พ่อ
แม่น
นี่ครับ
บ่มีการหมอเลยนี่เขาใส่เข้าไป แต่ว่าเขาจะไปตำแหลกเลยครับนี่
พอไปเปีย
แม่นคือเก่าละนี่แม่น
พอถือกิน
เดี๋ยวมันก็สลายตัวของเขาเองดอก
เห็นถือความหอนเนาะพ่อ
แม่น
ผมเตรียมบังแล้วพี่น้อง
ของไผของมันเด้อ
ไปของมันว่าซั่นว่า
แต่ว่าบ่มันตำซื่อดิเขาต้อง จักหน่อยเดี๋ยวก็ใส่เครื่องปรุงเด้อบัด แต่ว่าต้องเข้าในบังหมดดิอาจารย์มันคนใส่เองเด้อบัด
ครับครับ
ของไผของมันนี่บัด
ใส่บ่เบิดผมก็สิแหย่ใส่เลย
<laughs> เงียไปเด้อเด้อ
<laughs> แหย่เลยแหละ
ว่าเต็งมันเด้อ
<laughs> แหย่ใส่แหย่ใส่เลย
เขาเอิ้นว่า แง่
เออ
แง่แง่
เออแหย่ใส่
บ่ใส่กระเทียมติพ่อใส่แต่หอมแดงอะเนาะ
กระเทียมขันมีก็ใส่ได้ขันใส่กัน
แหย่คำว่าแหย่นี่คือดันได้พ่อดันเขา ดันดัน เออดันเขาเด้
คือตัวนี้เขาตำบ่ได้เด้ครับ
ตี
แม่นครับ
สาวใส่เล่นบ่
พูด ไปอยู่ใกล้ๆกันพุ่นน่ะ
นี่ใส่เล่นบ่
แม่นหูดลงใส่เลย
หูใส่เล่นบ่
แม่น
นี่กระเทียมเรามีอยู่
ผักอีเลิศนี่ของแท้เด้ครับแม่เลิศแม่เลิศ
ไม่เลิศ
นางเลิศ
นางเลิศอาจารย์ใส่พร้อมเลยเด้อ
ครับ
บ้านเฮาก็กินสิละมันบ่ได้ยิงยางหยังก็ดอกกระเดียดอกกินแล้วก็แล้วไป
คุณเลิศ
ใส่เข้าไป โอ้ย เต้นอยู่ดงๆอยู่
ลามไปเลยพี่น้อง
ใส่เข้าไป
มาเด้อมายังทันอยู่เดี๋ยวนี้
ใส่ได้ครับ ปลาแดกเขาก็ต้องใส่ล่ะคือว่าหลามมันคล้ายๆออม เปิดได้ก็บ่ออกมันก็แล้วเลยล่ะมันบ่ได้ใส่ดอกสาบนี่
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้พ่อ
เออ แล้วเลย
มาเดี๋ยวสิเปิดให้ บ่แล้วดอก กระแจปากมันก่อนนะ นี่ดิ มันคาพลาสติก เปิดซิงเนาะนี่ไหม ห่วยมดแดงไหม ลงมาเหรียญคนแล้ว
ไอ้ตัวเล็กตุ้ง
นั่นดิ เอา
เบิดบ่บัง
ไม่เปิด เหี่ยใส่
กันได้สองให้นั่นเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เอาเขาได้ผมเอาตัวนี้ขึ้นผมจะลงไปให้อาจารย์ อาจารย์ต้องส่งใส่กันนี่กับเพิ่น
ส่งใส่กันเล่นวะ
เมียนจังเอาเขาบัง เอาใส่หมดนี่บ่อาจารย์
ห่วยเอาเลยเหรอ
เฮ้ของไอ้สุริยะเด้
บอส เดี๋ยว
สุริยะ
ใส่นี่เล่นบ่พ่อ
ผมก็บ่ค่อยได้ตัดด้วยกันล่ะใส่รถใส่หลายแซ่บหลายใส่ลงแซ่บหน่อยพอสั่นใส่ก็เสน่ห์เนาะ
แน่ บัดนั้นบอกใส่เนาะโอ้ บัดนั้นบอกใส่เบิดรถว่าสั่นกัน
ใส่ก็บ่เซาเสียเว้ยมีแต่สั่นได้สั่นใส่เว้ย
สั่นเนาะ
ใส่หัวเนาะ ที่เขากันนอนนำกันเด้อนี่กับสุริยะก็ได้เบ้อ คนละมานี่ สนุกสนานเอ้าวันนี้ ผมปรุงแล้วมาเลยอาจารย์
ปรุงแล้วบ่
แม่นอาจารย์
ได้แล้ววะซิมบ่พ่อได้ซิมบ่เลย
บ่ซิมคือผมปรุงเชียงไง
ปรุงแล้วบ่
แม่นครับ
แบบมาตรฐานแล้วบ่เนี่ย
คืออาจารย์ทรงนี่มัน
ครับผมจะส่ง
เอาไอ้ตัวเอาไอ้ตัวแสบใส่ไป
บ่ซิม ใส่แล้ว
เอาใส่แล้วก็คน
นี่ คนเล่นบ่
คนตัว คนนี่เข้ากันจิ
มันเข้ากันได้บางเลยพ่อ
แม่น คนเป็นน้องมึงเนี่ยเห็นว่าก็ได้เนาะนี่เขาเอื้อนว่า
นี่ครับ เขาบอกแล้วบอกให้โซ่งยางเดียว คุริคุริขัวนี่ก่อน
นี่ล่ะผักเขาบ่จำเป็นต้องไป หั่นมันก็ดอกกระเดียดอก เดี๋ยวมันก็เป็นตัวของมันเอง <laughs> เสียบแต่ว่า อยากกินคือยังนี่ก็ได้เพราะเราละมันเข้ากันเองดอกตะกี้มันคนอยู่คนละหมองหมดหรอก
ดี ดี จักแล้วบอกให้ผมค้นผมว่าเอา
อาจารย์ใส่ ต้องเอาปลาไหลลงแล้วก็ผักน้ำลงนี่จังหน่อยต้องให้หมดทุกตัวดิ
ครับ ตัวแรกลงก่อน
บ่ยกขึ้นแหน่บังอะ
บ่ยก
มึง
อย่ามันเหี่ยเออจั่งซั้นล่ะแม่เนาะ
นี่ก็ผักลงไปก่อน
โอ้หอม
โอ้หอมเป็นแต่กินแท้วะ ลงไปมันเบิดเด้อขดๆ
มันบ่หอมธรรมดาสำนี่ดอกกันถือไฟมันหอมกว่านี้อีก
เตี้ย
ยันผักแสนมาเด้อ
โอ้สามตัวแล้ว
สลับกัน
นี่สามตัวใหญ่ซะเด้ ไม่กัน
เบิด
ขอแง่ลงไป เอาผักใส่น้ำพอปอมว่า
แม่น มันจังได้เนื้อได้หนังกัน
นี่ละ
เต็มบ่ล่ะอาจารย์
ว้าย ว่านี่
สบายสบาย
แต่ผมมึงแล้วว่า
พอดี
บางหมู่นี่มันมาตรฐานใช้ไทยอยู่
ไทยๆอยู่ดิมาทานเลย
แม่น
นี่ละ
ห่วย6-7คนนี่จะลงได้บังเดียวนี่
บังซาวเลยครับพี่น้อง ใส่ซ้อนบ่เข้าท่าดอกเพราะว่ามัน
ใส่
ปลาไหลเป็นตัว
โอ้ นั่นล่ะใส่เป็นตัวสั้น
จักตัววะ6ตัว
ห้า
5ตัว
ห้าตัว
พอดีมับเลยพ่อ5ตัว
ห้าคนพอดีเด้อ
มาทานเลยเดี๋ยวจำไว้บัดเดี๋ยวบังซ้ำนี่5ตัว
อาจารย์นี่ล่ะเป็นผู้เฮ็ดน่ะ เบิ่งเองนี่ล่ะ
5ตัวกาถึงใช่ปะ จับ
ทั้งมังบาดนี่อาจารย์ทั้งบังบาดนี่เนี่ย
ทางงัดทางงัดทางงัด
เฮ็ดใส่หัวนี่ละ
โอ้พอดีพอดีมับเลย <coughs> พอดีพ่อเอาปิดฝานี่พอดีเอาใบตะไคร้มาบัดนี่
แม่นบ่
พอดีมับเลย
แม่นถูกต้อง อาจารย์ม้วนๆดีๆอย่าแน่นเกินไปนะ
ให้มันมีอากาศจ้ะพ่อ
คือแม่นอากาศมันสิบ่ออกมันสิพุ่งออกไป บ่ได้กินจักโตเด้บัด
<laughs>
เขาเอิ้นว่า อัดฟิว
อัดฟิวฟิวอัดไปเลยเนาะอัดฟิวฟิวนี่เนาะ
ให้มีอันเวลาเขา มันร้อนมันยังอันอากาศมันขึ้นนี่มันเขาจะเบิ่งอายมันนะ
โอ้ให้มันไอออก ให้ไอออก
อายมันขึ้นยั่วยั่วยั่วกันนะ แต่คันอายบ่ขึ้นนี่ดีบ่ดีบังแตกหรือระเบิดหรือบ่เนี่ย เขาก็สิว่าเฮ้ยระเบิดตัวบาด
มันบ่ฟิวมันหลวมๆพอดี
นั่นล่ะงาม
นี่แหละ
มา
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเขาไฟเด้อบัดนี้
จารย์เฮ็ดงามเลยว่ะ
มาฐานไปบัดนี้เฮา
เฮ็ดงามแต่ว่า
เขาไฟเด้อบัดนี้
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ามาตรฐานไทยๆ
ไปนู่นนั่น
เดี๋ยว <coughs> มุยอยู่พุ่น
เอาใส่
นี่แหละเนาะ
แม่น เอาทั้งหน้าเขาก่อน นั่นแม่น
ตั้งให้มันอูเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวมันขึ้นของมันเอง
แบบนี้เลยเด้อ
นี่ แบบนี้เลยเหรอ
เออ
แบบนี้เลย
สุกแล้วบ่บัด
โอ้ยฟดเสียงฟดรัวๆๆๆพูดอะ โอ้ สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ย
พูดอ่ะ
น้ำคือหลายแท้
ฟังฟดรัวๆอยู่ พูดอ่ะ โอ้ มาบาดนี้ร่วนกัน
โอ้ย
พ่อ รวมเบิ้งได้พ่อ
บ่กล้าดมดอกฮ้อนปานนี้
มารุ่นเลย
ฟดอยู่บึ้มๆอยู่เนาะ
เสียงฟดรัวๆ
เอาเทเข้าไป
ทานเพิ่นได้ เอาเอา
โอ้เปื่อยไปแล้ว พูดอ่ะ
เอา
พูดอ่ะ
เอาออกไปไปนะ
กันอยู่กันกินตาม
โอ้พอดีพอดีพ่อ
อีสานบ้านเฮาพอดีวะ
พอดี ตัดมาปรุงได้แน่นอนเลยวะ
ขอนางขังเทิงเด้อครับเด้อ
มาทานเหรอครับ
สวัสดีครับผม
ลูกไส้เตะกันคักนะ
ดีครับอาจารย์ครับผม
ครับอาจารย์ครับ ครับผมครับเลยครับ
เงาสุสุคุณครับ
ให้ลูกไส้เลยนะคักนะ
พอดีหัวจะฟื้นครับ สะบักสะบอม
พอดีบ่อาจารย์
บ่เข้าบ้าน
จังบ่จังเข้มก็บ่เข้มบ่
พอดีมาไป ต้นแซ่บแซ่บแซ่บ
ครับผม
นี่แหละเขากันว่าหมดคู่จิตแตก
เนียน
โอ้ยตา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 ย
ไม่ จะเฝ้าจะเฝ้า ขาตั้งบดีขาตั้งบดีพ่อ
ขาตั้งมันล่ม
ขาตั้งมันบดี
โอเคพ่อได้แล้ว
เออได้ละ เอาออก
จังมาท่านไหนมั้ง
มานี่มานี่มานี่
ไม่
เอาไหมเอาไหม นี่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 
นาน มันมีสำรอง
มีสำรองมีสำรอง
บ่ได้กินหลายมื้อตำบักหุ่งพี่สุใจ
ปาด
คือเก่าป่ะ
โอ้ป่าไหมไม่ละ5 บาท
มันปลาสดๆเลยเด้อ
เดี๋ยวก็ว่า
โอ้ทั้งผีกะไร
ทั้งนี้ก็หลายทั้งนี้ก็หลายทั้งนี้ เนี่ย
นี่แหละครับพี่น้อง เป็นห่วย
เลยสดๆ
อันนี้พี่เอ็มน้องมา ไปไกลไปไกลมาเพราะว่าผู้นี้ เพราะว่ามาจากไกลจากไกลอย่างแต่คน เฮาคือกันเนาะ แต่ว่าผมนี่ ตอนรับทุกคนว่า ที่มีเงินบ่มีทองก็บ่ได้เกี่ยวกัน ว่ากัน มันแซ่บบ่วะ
ผักบุ้งคืองามครับ
จีเนี่ย โอ้จีเนี่ย
ระวังไข่ปิงเด้อ
นึงว่ะ
บ่มีปิงดอกทางนี้
โอ้เลี้ยง
<laughs>
ดอกอัพ
เกิดมาสัตว์นี่บ่เคยเจ็บบักบุ้งเดี๋ยวนี้นี่ล่ะว่า เปลี่ยนมาบุ้งก็เลยเจ็บ <laughs> มาเนี่ยเลยจึงเขาอีน้ำแล้วลูกเอ้ยเบนทีหลังมา
ละ
มีหยังก็กินน้ำกันล่ะลูก ทุกผู้ทุกคนเนาะนำเข้าไป <laughs> ที่ละเกิดมาสัตว์นี่ครับ คนอีสานบ้านเฮา สิกินนี่อย่างเงี้ยกะเบิ่งกันนะลูกเอ้ยแต่ละผู้แต่ละคนก็ได้ แต่ก่อนน่ะ เฮาไปไถนากับบ่มีแนวอยู่กินดอก ได้ปูโตหนึ่งสองตัวพ่อแม่ก็จับใส่ถุงผ้า ก็มาป่นให้ลูกให้เต้ากิน เท่าซุมื้อนี่ก็คือยังใหญ่แต่เริ่ม เติบโตกันทุกคนนี่ล่ะ
อืม
เป็นไง
ตวงครับตวง
ช่วงเลย
ครับ เมนูบ้าน
โอ้น้ำปลาไหลครับตัว เป็นไดเปื่อยยุ่ยๆเลย
ตอนนี้ปล่อยให้อาจารย์กินปลาไหลคนเดียวก่อนพี่น้อง
<chuckles>
เพราะว่า
บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
เพิ่นบ่ได้กินโดน
แม่นครับ
ท่านได้กล้าไปแย่งเพิ่นเดี๋ยวให้สักพักปีผมสิไปแย่ง
กินน้ำแหน่เห็นว่ากันนะเนาะ
เพราะผมกินแทบทุกมื้ออยู่
โอ้บ่ได้ว่าดอกถึงกันละ
ฉันมากินจากเมนูแล้วนี่มัน ปลาไหลไหม
เราก็เมนูนี่ครับต้มกันได้กินแล้ว
โอ้ต้มกินแล้ว
เพื่อได้รักหยอดน้ำพ่อ คือผมคือบ่น้ำใส่
บ่รู้
น้ำออกจากบ้านไม้ไผ่บ่ น้ำคือไม้ไผ่
น้ำอายมันเนี่ย โอ้ย
หาได้จึงได้กินแบบนี้อาจารย์
ครับ
มันบ่ธรรมดาเลย
หาอะไรดีครับจังได้กินน้ำ
ไม่จะถามแล้วว่า เฮ้ยปอมมีปลาไหลบ่กันนะทางบ้านทั้งสอง กับมีพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ให้เขาจัก2 โลนึง มันบ่ได้หรอกเทียบพี่น้องมาซะหน่อย มันดูกันแต่แม่นกับผมนี่ผมบ่ให้เด้ เป็นคนแบบนี้
เออมื้อเช้านี้เราส่งลุงพลกลับบ้านก่อนเนาะบ่ได้กินข้าวนำเรา
งานครับเพิ่นมีธุระเพิ่นฟ้าวกลับด่วน
ฟ้าวกลับบ้านจ้ะมีธุระฟ้าว
เปล่าครับนี่คือละเรื่องคน
6 โมงครับ
6 โมงเช้า7 โมงเราไป
แต่ผมกลับมาบ่ทันเล่า
บ้าน บ้านเฮ็ดเมนูเนี่ยให้เรากิน
เพิ่นอยากกินเมนูนี้เลยบ่ได้กินเลย
เอ้าเดี๋ยวกินยังกันกินครับ
ไหนก็
อ้อมครับ
ปิ้งกับต้มอยู่
เพิ่นได้กินปิ้งแล้ว
ต้ม
ปิ้งแล้วมันแซ่บครับแซ่บบ่แน่หรอครับ ปลาเน่าพอปลอมเนี่ย มันมาปะ
นะ
โอ้ยเบิดแต่เราเบิดในเสียป่ะ
พ่อ บ่คือผู้อื่นเด้ ถ้าบ่ได้ พ่อมีการซื้อบ่มีการแม่ยัดบังหยัง ถ้าได้คือได้ถ้าบ่ได้ก็บ่ต้องเอา เก็บหนีโลด แต่ว่าส่วนมากนี่ได้เด้ มันแปลกๆกันอยู่เด้ คนสิว่าเฮาโอ้คือได้ปลาไหลแล้วแต่เอาบ่แม่นซื้อไปยัดบังไปเนาะวางสิเนาะมันบ่แม่น คันบ่แน่จริงก็ มาไปใส่นำกันเลย
สุดยอดครับ
เสียบคือเก่า
ขอบคุณพี่ต้นที่มากินส้มตำซอยกับอาจารย์
จงไปถามมือกลองแหน่เด้อ <laughs>
ตอนนี้อาจารย์แม่ครับ
เดี๋ยวปลาไหลไปมันน้ำก็บ่มีสด
แม่ท้องเนี่ยเพิ่นบ่ว่างกินเด้อพี่น้องเพิ่นถือกล้อง
คุณต้นอย่าฟ้าวกินเบิดก่อนเด้อ
เพิ่นการเพิ่นตีมือผมไว้หลายรอบแล้วล่ะส้มตำมาท่าน
บ่แล้วน้ำย่างเดี๋ยวทั้งนี้รับหูรับตาน้ำย่างเดี๋ยวเนาะ เต็มที่แล้วมัน
นี่แหละครับ พี่น้องเฮาก็ได้ ก็อีสาน 100% เนาะของ
ครับผม
อาจารย์กองหนุนเนาะ
ครับผม
ขอให้เขาเจ้าติดตามนะว่านี่แหละการอยู่หากินกันหาได้ก็ได้บ่ได้ก็
แม่นครับ
บ่จำเป็น บ่ได้
แน่นอนแน่นอน
นี่แหละผมก็ขอขอบคุณเลยว่า
ปลาไหลนี่แน่นอนอีหลีพ่อปอม
อาจารย์ของหนุนว่า อีสาน 100%
เทพปลาไหลอีหลีเทพบังเนาะ
พาให้อยู่ให้กินเฮาไปทางใดก็ บ่จำเป็นต้องว่าเฮาสิอึดสิอยากเราก็เดียว วันนี้ก็ขอบุญขอบคุณทั้ง FC ของ พ่อของหนูด้วยครับ
ครับผม
ครับเรียกว่าอีสาน 100% นี่แหละก็เขามาเบิ่งว่า อาจารย์เราเฮ็ดจังไดจังไดแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะครับจะมาเบิ่งนำกันเด้อครับก็สำหรับมื้อนี้เฮาก็ มีของแม่น้ำกินทุกสิ่งอย่างแล้วก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ